กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมก็อยู่กับผมนะ Fairy Tail นะที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ แต่ว่าเวอร์ชันนี้ใครพลาดเพชรที่เป็นล้านนะเอ้ยเป็นแสนนะ ก็มาเล่นเวอร์ชันนี้ได้ วี พี ยี่สิบสอง เหมือนกันนะเพชรแจกเหมือนกันนะผมเนาะแต่ไม่มีภาษาอังกฤษนะฮะ เดี๋ยวมาบอกวิธีสมัครไปด้วยนะฮะก่อนไปดูวิธีสมัครก็ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะฮะตอนนี้ก็ร้านรับเติมนะ Dragon Net ทูด้วยนะครับ มาแล้วเติมได้เลยครับทักไปที่เพจแอดมินจะอ่าจะมีแอดมินคอยบริการเนอะแล้วก็ วันที่ ยี่สิบหก จะมี God New World นะครับผม Tower of God New World นะฮะก็รับเติมนะแล้วก็ พับ จี นะฮะ ทีม Dragon Ball นะก็รับเติมแล้วนะฮะก็อีกหลายๆเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะรับเติม ทุกเกมนะฮะไม่ต้องห่วงเลยของร้านเรานะ แล้วก็ใครยังเล่นแพ็คแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่นะก็ เดี๋ยวนะ แพ็คแฮร์รี่พอตเตอร์ตามนี้เลยครับผมนี่ นะสำหรับ Dragon Net เดี๋ยวผมออฟโปสเตอร์ให้นะครับ แต่ก็ใครเติมก็ทักไปที่เพจได้เลยจะมีแอดมินคอยบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up เนี่ย ก็มาดูวิธีการสมัครนะก็เหมือนทั่วๆไปนะ เอ่อเดี๋ยวลิงก์มันจะเป็นแอปนะเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อจีนไว้ให้ แล้วท่านก็เอาชื่อจีนเนี่ยไปค้นหา เออจะขึ้นมาเลยตัวเดียวๆแล้วก็โหลดมาให้เรียบร้อยโหลดมาก็เปิดมาจะเป็นหน้านี้นะฮะก็กด ลูกศรตรงนี้ไปนะฮะปึ๊บ อ่ากดอันที่สามเหมือนเดิมครับผม ปึ๊บ อ่าแล้วก็ มันจะให้รหัสผ่านมาแล้วก็ใส่รหัสผ่าน อันนี้ใครจะเอาไปก็ได้นะ A A ห้า ห้า A A ห้า ห้า นะครับผม อันนี้ใครสมัครเป็นแล้วไม่ต้องไปแย่งคนอื่นที่สมัครไม่เป็นเนาะก็ให้ ไอ ดี เขาไปเล่นเนาะ อืม แล้วกดไป ครั้งหนึ่ง แล้วกดตรงนี้ไปนะฮะนี่ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นใส่บัตรประชาชนเนี่ย หลายๆคนใส่เป็นก็อย่าไปแย่งเขาเนาะเอออันแรกจะเป็นชื่อนะครับผม ผมใส่ให้นะ ผมก็มีอยู่อันเดียวเนี่ยสองอัน ใช้ประจำนะฮะ ชื่อแล้วก็ หมายเลขนะฮะ เดี๋ยวนะ copy แป๊บนะ นี่ ฮะ เวียนกรรมใส่ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเอาเอาอีกอันหนึ่งก่อนนะครับผม อะไรวะ ก็ใส่จนกว่าจะได้นะครับผม ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนนี้ด้วย เพราะบางคนคันมืออยากเปิดเพจเยอะๆอยากลองตัวละครนะฮะ เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ ฮะ ใส่ผิดหรือเปล่า อ่ะบนเป็นชื่อถูกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปหาใหม่ก่อน มีเยอะแยะมากมาย ไอ้ที่ผมใส่ประจำยังใส่ไม่ได้วะ ไป ได้แล้วนี่พอได้แล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้ไปเหมือนเดิม นี่แค่นี้เองนะผม ใครก็คนไหนเห็นไอดีนี้ก็เอาไปเล่นได้นะ ตอนนี้มีเซิร์ฟหกสิบห้าแล้วก็เข้าไปเนาะ ล่าสุด แล้วจะมีโค้ดแจกด้วยนะไอ้โค้ดแจกนี่แหละแจกเพชรเยอะมากนะฮะ แล้วก็ไปซื้อของใน V อ่าใน วี พี นะมันมีอ่ายี่สิบสอง วี พี ถ้าจังหวะเปิดตรงไหนบั๊กก็ออกเกมเข้าใหม่แค่นั้นเองบั๊กก็จะหายนะฮะ เห็นไหมตัวเดียวกันที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษที่ผมพา stream พาเล่นนะฮะ แต่ว่าเพชรยังใช้ได้อยู่นะ อันนั้นมันใส่โค้ดเพชรไม่ได้แล้วเพราะว่า อ่าที่โค้ดผม <laughs> ที่โค้ดลองใส่กันคือ มันเป็นโค้ดของเซิร์ฟจีนนี่แหละแต่เสือกใส่ได้นะเพชรแม่งตึมเลย แต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วนะเวอร์ชันอังกฤษนะ เนี่ยตัวนี้ดีนะหัวเหลืองชุดฟ้ากลางโล่หมูนะ ใครได้ไปก็ดีมีตัวนี้ด้วยนะเก่ง โอเค นี่ฮะตัวเดียวกันเลยนะฮะแต่ว่า วี พี ยี่สิบสอง เพชรหลายแสนอยู่นะฮะเปิดกระจุยกระจายได้เลยนะฮะ ยิ่งเปิดเยอะก็ยิ่งดีเอาเพชรไปแลกแต้มแลกตัวละครในในกล่องได้ด้วยนะฮะ คอมเมนต์ตัวนี้ว่ะ เหมือนเดิมครับจบด่านสองเปิดกระชา เดี๋ยวหาที่ใส่โค้ดด้วยนะผม เห็นไหมเป็นตัวเดียวกันนะผม ห้ามพลาด ใครอยากได้ วี พี อยากได้เพชรเยอะๆอ่าแล้วมีคนคอมเมนต์ว่าผมเนี่ย เสนอแต่เกม วี พี ไม่ใช่ครับช่องผมไม่ได้เสนอแต่เกม วี พี นะผมแล้วไม่ได้ให้งานจ้างด้วยนะฮะ คือน้องๆใน stream น้องๆใน Discord เราชอบนะฮะแล้วก็น้องๆที่เป็นแฟนคลับช่องผมที่เป็นเกี่ยวกับเกมใหม่เนาะ ก็อยากให้ วี พี เยอะๆว่ามันเล่นแล้วมันสนุกนะฮะ มีของแจกเยอะ เกมอื่นก็มีเยอะแยะมากมายนะฮะ อย่าสัตว์แต่จะพิมพ์ใส่ร้ายช่องคนอื่นเขานะฮะ แหกตาดูด้วยช่องผมอะมีแต่เกม วี พี หรือเปล่า มีทุกเกมในโลกนี้นะใหม่ๆมีหมด อย่ามั่วนะฮะ พูดไปเรื่อยนะฮะ เนี่ยน้องคนนี้เอ่อน้องหูตกคนนี้ก็หายากนะ น่าจะเป็นตัว limited ก็ไม่ใช่ว่าเอาเพชรเปิดกาชาอย่างเดียวเลยนะ เออ ให้เก็บตัว limited ด้วยนะ มันจะมีตัว limited มาเรื่อยๆ เป็นตัว ยู อาร์ ครับผม ไม่ใช่มีเพชรเยอะเปิดจนกระจุยกระจายเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอ้ อันนี้ วี พี ยี่สิบสอง แจกล้านเลยครับผม นี่เห็นไหม ยังไม่ได้ใส่โค้ดเลยนะ ใส่โค้ดแจกอีกนะ ก็เอาไปเล่นยาวๆหนึ่งล้านน่ะนะง่ายๆ ส่วนใครเล่นอ่าเล่นเซิร์ฟที่เป็นภาษาอังกฤษก็ เอาอันนี้ไปเล่นไปเปิดกาชาดูก็ได้ว่าตัวไหนเก่งเนาะ แล้วก็ เออค่อยเปิดตามหาอะไรเงี้ย ก็ได้นะครับผม เล่นเซิร์ฟนี้เป็นไกด์ อ่าเพราะว่าอันนั้น เซิร์ฟนั้นมันแจกเพชรน้อยเนาะ แล้วก็ใส่โค้ดแจกเพชรไม่ได้แล้ว ก็รับเพชรจาก ตอนอัปเดตอย่างเดียว ก็เล่นอันนี้เป็นไกด์ได้นะ จะได้แบบเอ้ยปั้นถูกตัว แท้งฮาเดสเก่งเอามายืนก่อนเลย แล้วก็ เอ่อเปิดเยอะๆ แล้วก็เอาแต้มหินสีลุงไปแลก ได้นะว่าจะเอา ตัวกล่องหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องสี่ได้หมดนะ มีถึงกล่องห้านะ เลือกอยากได้ตัวไหนก็จัดไป แจกหนึ่งล้านเลยอ่ะ โคตรโหด เดี๋ยวไอดีนี้ผมจะไม่เปิดเยอะนะ เผื่อใครอยากจะเล่นก็เอาไปเล่นได้นะ ใครเห็นคนแรกก็ เอาไปอ่ะนะฮะไปเปลี่ยนนี่ก็ได้นี่ไปเปลี่ยน กดตรงนี้เนี่ยออกมานี่ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนรหัสได้ถ้าใครจะเอานะ สมัครง่ายๆครับ บัตรประชาชนจีนก็มีคนทำใน YouTube พิมพ์ได้เลยว่า บัตรประชาชนจีนนะ ใส่เกมมันจะมีช่องทำอยู่นะ ก็ทำตามเขาบอก อันนี้ก็เก็บนะฮะ ของ ได้ยังวะ เดี๋ยวบอกที่ใส่โค้ดก่อนนะ อันนี้มาเปิดกาชาอันแรกนะ กาชากาก ตัวน่าจะเป็นตัวปลาไพ่นะตัวนี้ เปิดมันมื้อ ต้องห่วงอะล้านเพชรใส่อีกได้สองแสนอีก ไม่ใช่มันแจกคนละแบบนี่ว่า เห็นไหมข้างบนเห็นไหม วี พี ยี่สิบสองนะฮะเพชรหนึ่งล้านอันนี้ สิบ เอ็ม สิบล้าน ใบพลังงานหาเองนะผม <laughs> มีเพชรก็ผมแนะนำให้ซื้อพวกอาวุธต่างๆในร้านค้านะผม แล้วก็ซื้อพลังงานให้หมดทุกวัน พลังงาน เอ เอฟ เค เอฟ เค กล่อง เอ เอฟ เค ซื้อให้หมดทุกวันนะ นี่ จี เอ็ม แจก อ่ะ มีของขวัญจาก จี เอ็ม ด้วยนะเห็นไหม รับไปนะฮะ ฟรีๆเลย อะไรจะดีฮะ <laughs> เอออะไรจะดีไปนั้น รับได้ไหมโอ้ไม่ใช่ครับ จี เอ็ม แนะนำให้ซื้อ <laughs> เติมเกมนะฮะ ไม่ต้องใช้อันนี้ไปก่อน อ่ะมาดูวิธีเติมโค้ดนะฮะ อันนี้เปล่าวะ น่าจะอันนี้อันสุดท้ายใช่ปะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองใส่โค้ดก่อนนะ รอแป๊บเนี่ยเป็นโค้ดที่เราใช้กันนะผม เอ่อ เป็นโค้ดที่พวกผมใส่กันนะ ไอ้พวก Y ทั้งหลายเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองส่งใส่ให้ดูหนึ่งโค้ด โอเค วาย ห้าห้า วาย หกหกหรือเปล่า อ่านี่ไหม สองหมื่นมาอีก โค้ดใส่ตรงนี้อันที่สามจริงด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองอีกสักโค้ดนะฮะ วาย เจ็ดเจ็ด วาย แปดแปด วาย เก้าเก้า นี่หว่า อ่า วาย เจ็ดเจ็ด เห็นไหมสามหมื่นกว่า วาย แปดแปด ได้ไหมไอ้ วาย ห้า ใส่ไม่ได้วะนี่ฮะ วาย เก้าเก้า นี่แหละโค้ดนี่แหละที่ผมใส่กันในในเซิร์ฟฝรั่งนะฮะในเซิร์ฟภาษาอังกฤษ แต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะฮะ แล้วก็ G M เก้าเก้าเก้าเหรอ เอ้ยใช่ป่าวะ G M อ๋อก็ถูกแล้วนี่ทำไมใส่ไม่ได้วะ อ๋อหรือว่าเราต้องภาษาอังกฤษตัวใหญ่ อ่าต้องตัวใหญ่นะ อันนี้สิบ อันนี้สำคัญ นี่ไง อันนี้แต้ม โอ้ให้แต้มลุงมาเลยเหรอ แต้มลุงก็แลกในร้านค้าได้เลยครับเนี่ย นี่กดตรงนี้ เอ่อ แล้วก็เลือก อ่า ตัวหัวฟ้าฟ้าอ๋อ ยังไม่ปลด ถ้าปลดแล้วเลือกหัวฟ้าฟ้านะครับผม แล้วก็จะเอาเอาแต้มไปแลกได้เลยนะฮะ โอ้แจกโคตรดี นี่แล้วก็มาเปิดกาชาก่อน มันให้ให้เปิดกาชาของฟรี อันนี้ก็ได้ กดตรงนี้ก็ได้นะฮะ เลือกอันล่างครับ แจกฟรี ยี่สิบ ใบ มีโอกาสได้ S อ่า ตัว เอส เอส นะ ระดับ เอส เอส อันนี้ได้ S ธรรมดานะ เปิดอีกที ถ้าได้จะเป็นตัวสีแดง ไม่ได้ <laughs> อ่า แล้วก็เปิด ประมาณกี่ครั้งอาจจะจะจะได้ตัว เอส เอส แน่นอนนะ สามสิบ สามสิบ ครั้ง ได้ตัวซ้ำแล้ว ไม่ได้นะ นี่แล้วก็เปิดด้วยเพชรไป อุ้ยนี่ใช้ห้าพันอันนั้นใช้สองพันห้า อันนี้ห้าหมื่นเลยเหรอ อ้าวทำไมมันหมุนวะ มันยังไม่ให้ใช้เพชรเหรอ แปลกว่ะ เออ ยังไม่ให้ใช้นะ เดี๋ยว <coughs> ค่อยว่ากัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เพชรก็หนึ่งล้านสองแสนนะฮะ เอาไปใช้พลังงานตรงนี้ ก็หวังว่าจะเล่นให้สนุก เพราะว่ามีเงินมีทุกอย่างตั้งต้นแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะฮะ อย่าพลาดเด็ดขาด เจอกันใหม่ คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย ฝากร้านเติมเกม โอท็อปอัพของเราด้วยนะฮะ เจอกันใหม่ สวัสดีครับผม